โอ้ยเต็มหน้ากระดานไปจังหวะเลยพอดี นี่ สองร้อยสี่สิบ โอ้ยคูณยี่ห้ามา สวย ขอยาวๆ ขอยาวๆ โอ้โหได้แค่นี้ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมในช่องสล็อตตัวแตกนั่นเองวันนี้อยู่กันในเกม Super Market Spree มหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เกมนี้เขาว่าแตกดีแตกดีแตกได้แตกดีแตกโดนวันนี้ทุนสามร้อยบาทเท่านั้นผมเปิดเทอร์โบเบอร์โทร เอ้า เปิดมาเปิดดิเออ แล้วก็สิบสองบาทแล้วกันนะ แล้วแตกดีจริงหรือเปล่าดูกัน นี่ไข่มา คูณห้า สามสิบบาท เออ กล้วย ซี scatter อ้าว มางงงงแต่ได้ว่ะ นี่ เออแอปเปิ้ล ชิด คูณห้า องุ่นว่ะกุ้งล็อบสเตอร์ว่าไงสวย กระเทียมแล้วกล้วยไหม แล้วคูณสิบห้ามา อุ้ย หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเฮ้ยแตกดีนะเออใครเล่นตามผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หัวหอมมาคูณห้า อืม หกสิบบาท อุ้ยกุ้งล็อบสเตอร์กับขนมปัง อุ้ยคูณห้าสิบ เฮ้ยไม่ทันมองบ้าเห็นเลขห้านึกว่าคูณห้า ไอ้เหี้ยคูณห้าสิบสองพันสี่ร้อยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง คูณสิบเอาเอา เออ ชีละองุ่นแล้วนมไหม ยังนะเป็นน่องไก่ โอ้โหไม่ได้นม สี่ร้อยสามสิบบาทไปดิ อุ้ยคุ้มว่ะ scatter รอบนี้ คูณยี่สิบอ้าวอ้าวอ้าว โอ้แม่งแต่แค่ไข่ไก่ เฮ้ยกระเทียมองุ่นสวย มีต่อไหมไม่มี คูณห้า ขนมปัง โอ้คูณห้า อุ้ย สามพันแปดร้อยอย่างนี้ผมเพิ่ม bet ได้ละ เยี่ยมเลย bet เท่าไหร่เดียยี่สิบพอ นี่นี่ เปิด auto แล้วกันนะขี้เกียจกด นี่เนี่ยว่าวไปดิ สิบที เอ้ยกล้วยยังอยู่ กระเทียม กระเทียมหรือหัวหอมอะหัวหอมดิ เออนมมาแล้วคูณห้าตอนนี้ วิเอาไม่ใช่คูณเท่าไหร่วะนะสิบเอ็ดเออ เก้าร้อยอีกสองหมุน บับบับ scatter เข้าสวย bet ยี่สิบ อ้าววะ คูณสูงสุดห้าสิบจะมาอีกไหมนะ กุ้ง lobster เออ ห้าร้อยสี่สิบบาท คูณห้ามา ไข่ไก่ไปก่อนแล้วกันหัวหอมตาม อื้อหือ โอ้โห ล็อบสเตอร์ ไม่ได้ คูณห้า เออยังงุ่นองุ่น นมมาสวย คูณห้าอีกแล้ว โอ้ยไม่โชะไม่ไม่แตกเยอะอันนี้รอบนี้ โอ้ยเต็มหน้ากระดานไปจังหวะเลยพอดี นี่ สองร้อยสี่สิบ โอ้ยคูณยี่ห้ามาสวย ขอยาวๆขอยาวๆโอ้โหได้แค่นี้ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทกับอีกสองหมุนสุดท้ายทุกคน นี่ อุ้ยคูณห้าสิบมาอีกแล้ว เออเอ้ย โอ้โหกงล็อบสเตอร์สวย หัวหอม เรียบร้อยคูณห้าสิบแบบนี้ตีแน่ นี่แน่ สี่พันบาท อุ้ยถึงหมื่นเฉย เอาว่า โอ้ยมาทุนน้อยห้าร้อยบาท จัดไปหนึ่งหมื่นนะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดกระงุ้งงี้งุ้งกดอะไรก็กดไปเถอะโอเคครับผมเจอกัน